สวัสดีครับผมวันนี้เราก็จะ ไป ที่ ไร่คีรีบูรพา เหลืออีก500 เมตรครับผม เลี้ยวซ้ายเต็มกำลัง เนี่ยผม นี่เห็นไหม ใกล้จะถึงแล้วครับผมจุดหมาย อยู่ตรงขวานี่ครับ
ดีแล้วต้นไม้มันดี
อีก300 เมตร จุดหมายของคุณจะอยู่ทางขวา
นี่ป่ะนี่ ไม่ใช่ตรงนี้ นี่ไงตรงนั้นที่คนเยอะๆ ว้าว
จุดหมายของคุณอยู่ทางขวา
คนละ50นี่ไงทางเข้าอะตามรถเก๋งไป
เห็นไหมมีแต่คนใส่ว่าพ่อหัว
ไปเลยไปเลยไปเลยไปเอาไว้เราไป
เธอ มีแต่คนใส่ว่าพ่อหัว
เฮ้ยเอาตังค์มา
โอ้ยกลัวแต่เย้เย้เย้จ่ายโดน
โอเคเดี๋ยว ไปตัดกันที่นู่นเลย มานานยังพี่ อ๋อ
เดี๋ยวก็ใกล้จะกลับแล้ว
อะ เพิ่งมาเอง
กลับบางนา
โอ้ไปทำอะไรอ่ะ
เดินซื้อเล่นเดินเล่นเดินซื้อรองเท้า โอ้โห
ไปไกลขนาดนั้นเลยเหรอ
ผมแปลกใจตั้งแต่ ไอ้รถเก๋งแล้ว รถซีวิกคันขาว พอมองดูใช่รถพี่โบป่ะ พอไปใกล้ๆเอาใช่เลยทะเบียนเป๊ะ
ได้เลยจอ
โอเคครับผม วันนี้เราก็มาถึงไร่แล้วครับ ดอกไม้ป่อ ไม่เยอะเยอะเยอะ โอ้มีรถ ATV ด้วย แล้วก็มีซุ้มประตูด้วย
ก็ดูว่าดอกอะไร แม่
ไง
เห็นขาไหม เขียนนั่งพองๆที่เก็บเสื้อหน่อย ต้องแม่เถอะขอร้อง
โทรศัพท์แม่ เอาเถอะกล้อง iPhone มันคุณภาพดีกว่า กำลังมุ่งมั่นกันเลียวครับ
เร็วๆลูกมันรอถ่ายรูป
เอา ตรงนี้คือซุ้ม
สวัสดีหนึ่งดวงตาครับ
แล้วก็มีจักรยานเกวียนจักรยาน3ล้อด้วยครับ มี ATV ด้วยครับ มี ATV ด้วยครับ โอ้สตาร์ทติดบ่เนาะ นี่ครับผม โอ้สวยงามมาก นู่นดอกทานตะวันอยู่นู่นครับเดี๋ยวเราจะไปทางนู้นกัน ตรงนี้น่าจะเป็นดอกอะไรไม่รู้ครับ ถ้าพี่น้องทุกคนรู้ก็บอกกันได้ครับคอมเมนต์บอกกันได้ แล้วก็มีสีแดงด้วยเป็นดอกเดียวกัน คนไม่กลัวแดดปี 2024
เอ้า ยังไม่ได้ถ่ายเลย
คนไม่กลัวแดด2024
เอามันมีขอนให้นั่งเหรอ
เอ้าไปถ่าย ไปนั่งขอน
เฮ้ยแบงงี้แบงถ่ายแบบนี้ ทำไมพาเธอต้องเอียงอ่ะ เขา ถือตรงๆไม่เป็น
มึงคุกเข่า มึงยืนก็ลำบากคุกเข่าก็ลำบากอีก
ไม่ได้แปลง
ขึ้นไปเลย
เอาไม่ขึ้น เดี๋ยว ให้เขาถ่ายก่อน
ไม่รู้
ขึ้นได้ไหมแบบ
ก็ได้
อ่ะงั้นเราไปรอคิวด้วยกันเอาไปรอ
เห็นเมื่อกี้เขาขึ้นไปปั่นอยู่นะ ไปแม่
แม่มา
ไปพ่อถ่ายเดี๋ยวผม 1 2 3 1 2 3โอเค ตามผมอะ
ตรงนู้น เดี๋ยวบิ๊กจะถ่ายกับอันนี้
นี่ กดถ่ายรูปตรงนี้เด้อ
ให้เขาอ่ะถ่ายก่อนให้เขาถ่ายก่อน มานี่ก่อนเดี๋ยวค่อยกลับมาถ่าย
ไปครับผม เนี่ยมาทางนี้ดีกว่าเนี่ย ไปครับผม เราจะไปชัตเตอร์กดติดวีดีเซลกันครับ ตรงนี้จะเป็นส่วนบนครับนี่ก็มีรถเกวียนด้วย มีป้าย โอ้ย ไม่เห็นคนเห็นแต่ดอกไม้ อ้าว
กินเอายัง แต่ก็ถ่าย ลงเมื่อกี้ก็ถูกแล้ว เออย้อนแสงว่ะ
เออ มึงไปตรงนั้นก็ดูแล้วสลับกัน
มองไม่เห็นยืดหน่อยแยงขึ้นมาหน่อยมันไม่เห็น
อ้าว โอ้กล้องมือขัดข้อง
ไหนเปิดแสง
พอ
ทันอ่ะ
ถ้า
เริ่มคันกันแล้วไปหาทานตะวันกัน เป็นมือเราหลักฐานเก่าค่ะ ที่
อืม
ไปยัง
แมลงปอ
อ่ะ ไปทางไหนอะไปทานตะวัน
ตอนตะวันมันหันไปทางนู้นน่ะ
เอ้า
โอ้ยน้ำ
ลงไปทำไมล่ะบิ๊ก บิ๊ก
เกือบลงแล้วเนี่ยดีแค่โดนขอบ
มอง ไม่มองทาง ไปเหยียบทานตะวันก่อน